หลังแรกหลังแรกครับหลังแรกอันนี้ครับ หลังแรกจะเป็นอะไรครับ นี่ อีกเป้าหมายหนึ่งครับ โอ้แต่ว่า ห้อยคนใส่ไหลครับนะครับ เครื่องโพงมันทั้งเสียกผูกไว้ แสดงสัญลักษณ์ครับ มือนี้ก็มาทำกันสองคนจำซ้อยกันแหละครับเดี๋ยวหลงหลงขั้นครับ จากบ่วงไผ่เป็นบ่วงไผ่ละ ครับตาห้อยคนใส่ไหลครับ งูธรรมชาติครับ ครับครับ โอ้นี่ครับ ห้อยหนูเห็นเห็นเห็นเป็นขาเลยครับนี่ครับ นี่ครับห้อยหนูเห็นเป็นขายางเลยครับนี่เป็นเล็บเลย โอ้ทำพ่อคนมาใส่หลาย คันแท้เส้นนี้ มันมีน้ำพอครับมันไกลหนองน้ำครับ ครับ โอ้ ครับรุ่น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 ครับ ครับเห็น ห้องเห็นหอดเล็บครับ ครับ จอจันแล้วครับจอแล้ว ครับ อู้ เสียงปลา นี่นะครับ ทางน้องทางน้อง เบิ่งคล้องเบิ่งคล้องเบิ่งนี่แล้วคือคือ ไปเบิ่งกันครับ จะเป็นยังไงนะครับ นี่ออกมาตะเวนหน่อย คนวานหนูออกตะเวนเหมือนกันครับ หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม ไป หนูไงวะพี่หนูเบาวะ โอ้ โอ้
หนูเบ้าเหรอครับ
โอ้
บักใหญ่ครับบักใหญ่
บักใหญ่เลยครับ โอ้ คงยงคงยงครับโอ้ ทีเด็ดเลยครับ ครับได้แล้วครับหนึ่งแต้มครับไม่เสียเที่ยวครับ รอบแรกครับตัวใหญ่เลยครับ โอ้ มาฐานมาฐาน ครับครับไป ไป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  โอ้ ไม่เสียเที่ยวครับ ครับโอ้ระวังนะพี่ระวังนะ ครับ โอ้ครับไม่เสียเที่ยวไม่เสียเที่ยวแล้วครับ ครับ โอ้อย่างใหญ่เลยครับ ครับอ้วนอ้วนเอาถุง ครับ ครับโอ้ โอ้
โอ้ย ดูแผงหลังครับแผงหลัง
ทีเด็ดเลยครับ ทีเด็ดเลยครับหนึ่งแต้มครับไม่เสียเที่ยวครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ เงี้ยวพี่ ได้ปะ หนูหน่อยด้วยหนูไง โอ้ ได้การอยู่ ใช้มาตรฐานครับหลังใช้สุดท้ายด้วยนี่ไหม ว้าย เอา เก็บอีกหนึ่งแต้มครับ เอาหยากเลยบอกท่านถือแก้วเลย ครับ เสือปยูครับถือแก้วครับ อืม อืม หาอยากหากิน ขอปูเพิ่น มือละตัวสองตัวพอได้ออม เออ ครับก็ถือว่าเป็น ไส้กำลังสวยเลยนะครับ นี่ครับ ไส้นี่ ถือว่ากำลังกำลังกำลังงามเลยครับ นี่ครับ ครับเอา ไปรอเบิ้งตัวที่สามนะครับเนาะ ครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับพี่น้อง ครับ น่าจะเป็นหนูเบาครับตัวนี้ คู่สาครับ ใส่คือคู่สานี่ถือดีครับโอ้ กำลังงามกำลังงาม ครับ ครับโอ้ มันงามนี่เนาะครับ โอ้หนูเทากำลังเป็นเบาครับ โอ้เสียงปลาขวานกระบองกัน <laughs> หนูกำลังเป็นเบา ตัวนี้ เอา ครับ มันมันครับมันมันครับ ถือว่าอีกหนึ่งแต้ม ที่ พอได้อยู่ได้กินครับเมื่อนี้ครับ ครับ เอาพี่น้องใส่ถุงบาทนี่